อากี่พ่นอยู่มาเด้อ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เตรียมเลย
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้สิมาพยายามต้นเพิ่งเฮ็ดแล้วกินนี่ละ
โอเคไป
ไปเลย
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ให้บ่าวแมวน้ำเปิดรายการให้นี่
นั่นไง
สิไปหายามต้อน ต้อนหากระไซ บักลาดิ โอ้ยมันแล่นไวหลาย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มานามาเฮ็ดต้อนเฮ็ด สอนนี่ล่ะ เจ้าเฮ็ดหยังเอ้ย
เหี่ยว
ข่อยถ่ายเอาเจ้าได้นี่ <laughs> ไปไปไป อย่าเหี่ยวติลุก เหี่ยวปะ เหี่ยวก็ให้หมูทาย
ปาร์ตี้คอยลีเงียวอยู่ผู้เดียวค่ะ
เจ้าจะไปใช่มั้ยนี่
ไปหาใส่ต่อใส่ดีนี่แล้ว คนมันกะ
ไป ตรงมี
ชีวิตชาวไร่ชาวนามันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แล้วสิไปเลินหางในเมืองกรุงมันก็บ่มีสิทธิ์แล้วมันบ่มีหางให้เลิน มีแต่ทงให้
ไม่เข้าใจเลยจริงๆหากระใส่แล้วได้นี่เมื่อเช้านี่ข่อยมาคุ้มใส่กับอ้าย
มีแต่ทงให้ทงหน้าให้ย่าง
คุ้มใส่จนเหงากับอ้ายป้านใส่
โอ้ให้มันตกสิบ่
อืม
หาตอนนั้นมันคือบ่ตกตอนเราของยางมาอันกัน
ก็จะได้มันน้ำมันมันไหล
อ่าไปแป้งน้ำมันก็ใส่
เวลาเขาตันมันก็ยู่ขึ้นที่ ใช่กี้
ดูดูดูปลาชิวนี่ไง
โอ้ หลายอีหลีเนาะ
อืม
ใช้บ่เอาของมา
ใช้เสียมตัวเองแล้วล่ะ
ไปเบิ่งดิเขาลงไปเบิ่ง นี่พี่น้องหากระเฮ็ดแล้ว
หัวอยู่ปิดชายอยู่หูหู
นี่ๆมันกำลังลอยลงไปเลย
โอ้หลายพี่น้องหลาย สั้นกี่สั้นเอา
เดี๋ยวข่อยสิไปเอาเอง
ฮะ
เหยียบไรบ่
ได้ดิ
ได้เหรอ
ให้จะไปเหยียบสิ
นี่ละพี่น้องเอ้ย
นี่ไงปลา
ความสุขที่หาได้ยากในเมืองกรุง
อ้าวมันอยู่ในผืนก็มีนะร้ายตัวแท้เว้นปลาซิวแล้วเนี่ย
อยู่
มันเข้าไปเพียงพื้น
มันอยู่ทางคุณเด้หรือน้ำผัดมัน พัดผุดเด้อ อยู่ในนี่เนี่ยปลาไม่ได้แม่นหน่อยเลย อยู่ในฟองน้ำนี่
กี้ สั้นมาแล้วกี้พูดตัวไปสั้นเดี๋ยวพูดละมา
โอ้มีปลาหลาด
ใช่
เด้
ปลาหลาดน้อยมันตายแล้ว
ปลาโลด
โอเมน
เด้
โอเมนรอ
เด้ โอ้ เว้นปลาซิวกวาง
ไปช่าง
ปลา
กระดอบบ่
นะเออ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็รู้สึกว่าม่วนดี
นี่ไงนี่ไง
อืมฮึ
พี่ปลาลาดตัวใหญ่เติม
เดี๋ยวล่ะ
อืม เอากลางหน่อยเอากลาง
อีช่างประหลาด
เอาเลยปลาลาด เอาปลารถแล้วไง
กี่ตัวคือบ่ไปเอาไม้น้ำไอ้
นี่ปลารถแล้ว หามันลอยไปละ
เอานะแม่ แต่จะสั้นสั้นสั้นมาโฮมกันแล้วก็ตั้งเอาละ
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนพี่
คุณหมูไปไหนมา
มาแต่เถียงมายามต้นคือกัน
เฮ้ย
โอเค
ชิบตาเบ้าบ่ท่อตาเห็น
โอ้ยยังเต้นกระยาบกระยาบกันนี่ ปลานี่วะ
นี่วิธีเอาป่ามันไม่ยากเลย เลยไม่ยากเลยเลย
เจ้าเย็ดยังนะ
มันชอบนะมันยังได้บาท
เอาป่า
โอ้
จับแหสั่นมา
เอ้ยก้นเปียกเลย
ก็พอได้ที่พี่น้องเวลาเขาตันน้ำขึ้นเอาปลาซิวปลาอย่างพอได้กินมกกิน โอ้ ปลาลาดใหญ่นะ
โอ้
ไม่เหียประหลาด
นี่เด้ ในหันก็มีตัวหนึ่งประหลาดไง
เอ้ เอ้าปูมันไหลลงเลย เฮ้ย
โอ้ ป่ารถแล้วได้ดิ
นี่ปลาแล้วเอามาขึ้นละ
เฮ็ดเวียงจังให้มัน
มันมีแต่เขาเผือก
ป่าลงพื้นนี่นะ
เออเวียงต่อบ่แน่นะ
เขาเผือกมาเลยติดอยู่ใน
เด้ หาลงกู ลงล่างเรากู
ไอ้เบ้าแล้วให้เอากระเป๋ามันทิ่มใช้
เออเออ ยัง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 
บ่ให้มันเข้า
นี่พี่น้องป้าป้า
ใช่ใช่ใช่
นั่นไงประหลาดไง
นี่
โอ้หลายแท้
ยังขึ้นจุกชูมันจังไร
เอามาตูมมาเนี่ย โมเมน
เอ้ย
บ่ได้ดอกนะ
แล้วป้าก่อนบ่ได้เฮ็ดจังซั่น
ยังไง
ป่าตายปูอยู่
เผ็ดกว่า
มัน มันเข้าตะกี้
เออใครแม่นนะ
อากี้พ่นอยู่มาเร็ว
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เตรียมเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ หามันสิไลไปพูดละ
จักจักตรงมาสินะ
นี่บอ
เออสั่นมาสิ เออสั่น
โอ้พี่ปลาลาดไปเบิดแล้วนี่
สั่นนะ
อย่าเอาจักสี่เทื่อนี่มันนี่เนาะ
นี่
ไป โอ้
ตายอยู่ได้นี่เนาะ
หลายเติบที่
ปลาลาดไป
พี่เรียกทางนี้ก็ยังไม่ทันยังได้ไปให้มันได้อีกก็เนาะ
อืม ปลาอีช่างแน่นี่เบิ่ง
ลุงมาแปลงแงบ่
โอ้ได้หลายเติบได้นี่เฮ้ยพออได้นี่เนาะ
อืมเลย
มีแต่ปลาตัวน้อยเนาะ
ปลากระดอบ
อ่ะมันรูดออกไปเบิร์ดเลยอ่ะปลาเนี่ย
มันน้อยเฮ้ย ปลาพันนะฮะ
เดินเอาขึ้น เออ
ไปดิ
นั่นแหละคือปลาซิวอยู่
ไม่หลอกเก้านะครับเต่ง
ไปดิ ไปดิ
นี่ไงน้ำที่เราปานไว้
นี่ก็น้ำที่ป้านไว้เมื่อเช้าพี่น้องเอ้ย ผลของการ เฮาพยายามเฮ็ดเทื่อเล็กๆเทื่อละน้อยมันก็สิเกิดผลมันก็สิได้กินปลา อยู่ตามไร่ตามนา
ถึงจะแค่ปลาซิวก็ตาม
ใช่ใช่ปลาซิวมันก็แซ่บกว่าใครกว่าซื้อ
แซ่บ แซ่บ
คักบ่ปลาซิวกี้
<coughs> เยี่ยมมากเลย
มื้ออื่นนี่ชวนเอาดวงมาแต่เช้าบ่
ใช่แล้ว
มาช่างแต่เช้าแท้
มายามไง
โอ้
เพื่อไม่ให้ปลาขอใหญ่ขึ้น ปลาซ่อน
ปลาลาดน่ะมันลงพื้นเฮ้ย
อืม
ปลาปลาซ่อนไป
นั่นแหละหัว
ไปพอพอพอเมื่อเมื่อ
ซ่อนเนาะ ปลาซ่อนคืน
ไปไรแล้ว
เมื่อเมื่อ
เอาหัวมาจุ่มน้ำจุก
ยามละบ่ทาง
เออมา มาตอนแรกๆกับมายามมาเอียก
ยามเลย
กูได้ได้กวนพวกนี้
ทางนี้บางเทื่อปลาคอใหญ่มานี่เองอะ
ธรรมดาเนาะ
เยอะ
ไปเมื่อขนไม้น้ำอ้ายไป
คือยังลายเติมได้อยากปลาซิว
โอ้ได้หลายเติบหลีได้หาหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่เบิ่งดู โอ้เก่งแท้เจ้า
ซิกเบิ่งไหม
เลย
ชิกปลาพันน้อยมันก็เต้นออกแล้ว
นี
อืม่
บางเทื่อซิกเบิ่งแล้วมี
เอ๊ะ
ห่างบานเพราะว่าอยู่ที่ห่างหนึง
ปลา
ปิงดิ
หืมกินเมื่อไหร่แล้ว
ปลาคอใหญ่
เมื่อเมื่อเอาไม้น้ำไอ้มาใส่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนา เวลาฝนตกมาก็สิได้กินปลาเป็นนี่ล่ะ ถ้าฝนแล้งก็บ่ได้กินหยัง
เพื่อกับปลาช่อน
ใช่ปลาช่อน
ปลาคอไง
ฮะเล่าอยู่พังในเมื่อวานนี้เอาปลาข้อจังได
จอดรถลงไปคุบเอาในทาง
มันมาจะได้คือว่ามาในทาง
มันขึ้นจากต้นคนเร็วคุบเอา
โอ้บ่แม่นบ่ลักเอาในอันตอนลุงตุกฮะ
ไม่ใช่มาเอาได้อยู่พี่อยู่ อยู่เทียงเท่าหันพี่
โอ้โอเคโอเคโอเค ห้ามเป็นคนขี้ลักนะ
ไม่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 ใช่หรอก
เป็นลานเอาห้ามเป็นคนขี้ลักเด็ดขาด เอาจับโยนลงน้ำนะ
ถามถามคุณหมูดูก็ได้
ไม่ใช่ร่วมมือกับคุณหมูขี้ลักเหรอ
ไม่ใช่
โอ้นายชายลุงไปใช่ เดี๋ยวที่เมื่อเบิ่ง
ปูได้ฟันพี่
โอ้ปู
ฟันพี่
นี่น้องนี่อันนี้ก็ต้นมะม่วงไข่ ใช้อ้ายนะ นี่งัวจะเอาให้กินแถวนี้งัว พี่น้องไอ้งัวตัวนี้นี่มันสิท้องนี่ตัวนี้ เวลาเขาเอิ้นงัวเขาต้องเอิ้นเกลือเกลือ เพราะว่างัวมันชอบกินเกลือ ผลของการเลี้ยงงัวนี่มันจะ นี่ เลือก เลือกงัวนี่นะ นี่เด้อ นี่จะเป็นเถียง
ปลารสสองโต เจ้ากินอะไรนะ
ปลารดเลยทางมากเพิ่นนะเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งปลาก่อนไปมุกได้น่ะเฮ้ยเรือปลาแดกบ่
อันนั้นสิมุกติ
ตอนแรก
เห็นแล้วแหละตอนแรกมันก็ยังยังอยู่
ตอนแรกจังมุกเนาะ
ตอนแรกอะยามไว้
โอ้นี่ดิเอาน้ำมาทอกแค่ที่ให้มันแล่นนะอืม
เห็ดปลาแดกเห็ดจะได้เห็ดปลาแดก
เอือบไว้สักก่อน
เอือไว้มันเน่าอ่ะติเห็ดปลาแดกแล้วก็
เอือบไว้คืนนึง
แล้วก็เอาห้ำใช่
ตื่นมาก็เอาตำใส่
อืมโอ
จัง้นอกก็เป็นแล้วตัวนั้นก็ได้
ตอนแรกที่พยายามเอาอีกเบย
เออตอนแรกคำถาฝนตกนี่มือเมื่อไหร่ถ้าฝนตกนี่กับผู้ดีน้ำมันไหลอีกนี่ก็ฟังเบิ่งเพราะว่าดีบ่ดีอาจสิไหลปลาคอก็มีหั่นนะอันนี้น้ำมันยังไหลก็บ่อันนี้ปานใดเพราะว่าเฮ็ดเพื่อแบบฝนมันตกแล้วน้ำมันไหลไหลสู่ๆมาแล้วมันปลาคอมันก็สิลอยลงมาหั่นนะ
จะลินจะลินบ่
อันนี้ปลาชิวบ่นี่
อืม
อืมก็ถือไว้เติมเนาะหากเฮ็ดแล้วเนาะ
อืม
ดีดีดีเอามอดคลิปได้ไหม
ก็โอเคพี่น้องโอเคเดี๋ยวสิไปหายามตอนแรกก่อนเนาะคลิปนี้ก็จะมีเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตบ้านเฮาหั้นนะชาวไร่ชาวนากะยามฝนตกจั่งซี้ก็เฮ็ดตอนตันตอนเพื่อเพื่อเพื่อไว้ยามหั้นนะก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปบ่มีสาระกะอย่าฝ่าเปิดฝ่าเบื่อก็โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่พี่น้องบ๊ายบาย